สวัสดีครับคุณฝ้ายนิลุบลนะครับศิลปินคุณภาพสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่อุ๋งอิงมานี่น้องมองว่าอุ๋งอิงนี่สิบหกปีนี่กระแสมาหรือเพลงติดหนึ่งมาแรกนี่
คือถ้ามองในมุมหนู หนูมองว่าน้องเป็น เป็นคนที่มีความอดทน ความเก่ง ความตั้งใจสูงมาก ๆ ด้วยโอกาสที่น้องได้รับจากบอสต่าง ๆ แล้วก็โดยสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบันที่เราสร้างมา แล้วน้องก็เป็นดาวที่ แม้แต่หนูวันนั้นหนูได้ยินแค่เกริ่น
เมื่อสมัครสมัครเมื่อแรก
แม่น
ไฟไฟนั่นบ่
เป็นคนแรก แล้วก็เป็นคนเดียวที่ขึ้นไปยืนฟังน้องมื้อนั้น
อ๋อ
หนูไปยืนจอบฟังอยู่ข้างเวที เฮ้ย คันได้ยินคนลำขาดขาดได้ยินคนลำแบบหองหองหนูสิเป็นอิหยังที่แบบ
อ่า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 
หนูสิเป็นแบบ อื้อ มาถูกใจแท้จั่งซี้นะค่ะ แบบว่าหนูฟังอยู่ในเต็นท์กำลังสิแต่งหน้าค่ะมื้อนั้น
นั่น มือนั่นหมอลำมันเป็นงวกเบิ้งไปแล้วแต่ว่าตัวก็เป็นหนึ่งในผู้นั้นงวกเพราะขึ้นไปยืนเบิ้งบนเวที
แม่น บ่แม่นง่วงธรรมดาหนูย่างไปเลย
อ่า
หนูกำลังสิลงรองพื้น หนูวางพับลงหนูก็เลยว่า บ๊ะ อีน้อยน้อยนี่มันมาเกริ่นดีแท้หนูว่า
อ๋อ
ไปฟังไปเบิ่งหน้าเบิ่งกันนะหนูว่า
อีน้อยๆนี่คือห้องเพลงดีแท้
แม่นค่ะ หนูว่า บ๊ะ อีน้อยน้อยนี่มันมาถูกใจแท้หนูว่า หนูก็เลยย่างออกจากเต็นท์ย่างออกจากเต็นท์มา มายืนเบิ่งน้อง บัดนี้ก็ได้ยินน้องเกริ่น
อีน้อยๆคือเสียงหลายแท้จังสิว่า
แม่น หนูว่า
เสียงใหญ่แท้
หนูว่า หนูคิดว่าตอนหนูบ่ทันได้ย่างมาเห็น บ้า มันต้องผู้อ้วนส่ำข้อยแท้ล่ะเด้อหนูว่า
โอ้คาดว่าเสียง
อีหล่าแนะนำตัวแหน่ลูก น้องอุ๋งอิ๋งจ้า อายุสิบหกปี หนูแฮ่งอึ้งคักกว่าเก่า เอาใจไปเลยหนูว่า เอาใจไปเลย คนบ้าอะไรสิบหกปีแล้วบ่ได้เรียนรำ มันคือสิแบบ คือสิชุ่มชื่นใจที่แบบว่า เออ เราได้เห็นความเติบโต เห็นพัฒนาการของเขาไปเรื่อยเรื่อย มาถามพี่ พี่ฝ้ายหนูจั่งซั้นจั่งซี้ ถามพี่ พี่ก็ยินดี พี่สิ พี่สิขุดวิชาที่พี่มีทั้งเบิดให้เธอไปเลยหนูว่า
อืม
นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานั่นเอง
พี่โบสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ สวัสดีพี่น้องครับผม
อ่ะหลังจากโบนะครับอุ๋งอิงมา
ครับ อั่น ตั้งแต่มื้อน้องมา อั่น จับไมค์มื้อแรกที่ก็ร้องหน้าเวทีนี่เป็นคนที่เว้าความรู้สึกเจ้าของมักเสียงน้องครับ
โอ
เป็นคนเสียง
้
เสียงมีเสน่ห์แล้วก็ฟังแล้วมัน มันเป็น มันอิ่มแหมครับ ฟังเสียงอุ๋งอิ๋งในส่วนตัว บ่คิดว่าน้องสิมีมื้อนี้ด้วยซ้ำ คิดว่าคนที่ทั่วประเทศสิติดตามสิรักน้องปานนี้
สิบกว่าวันน่ะ
แม่นครับ คือจั่งเว้าคือสาไร้เดียงสาบ่รู้นั่นบ่รู้นี่มาอยู่หลังเวที อยากเห็นอยากเบิ่ง เบิ่งทุกช่องจนเป็นฮอด อั่น กลุ่ม อั่น อิหยังเกาะขอบตาหมีแพนด้า <chuckles> อ่า
อ่า
นิสัยส่วนตัว ความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างในตัวน้อง มันบ่ได้ปรุงแต่งบ่ได้อิหยังเลยก็คือถ่ายทอดมาแบบใดพี่น้องก็ฮักในความเป็นอุ๋งอิ๋ง
แน่
ก็ได้ดังได้ดีขึ้นไปนำแหม
ไปน้ำกันเบิด
แม่นครับบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าน้องดังผู้เดียวเดะน้องมีผลงาน
อ่า
โปรโมตวงโปรโมตเจ้าของแล้ววงเราก็ได้ก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็มีกระแสมีงาน
อ่า
โดยเฉพาะพี่น้องทางศรีสะเกษบ้านเกิดเมืองนอนของอุ๋งอิ๋งนี่แฮ่งงานหลายพี่น้องศรีสะเกษงานหลายแรง
ตั้งแต่โบมาอยู่วงปีที่ไหนเอาปีนี้
เข้าปีที่ห้าครับปีนี้
ปีที่ห้า
แม่นครับ
โบเคยเห็นแบบนี้ไหม
บ่เคยเห็นเลย
ศิลปินที่มาสมัครเคยเห็นแบบนี้ไหม
<laughs> เว้าซื่อๆซะผู้ใดเข้ามาก็บ่เคยเห็นแบบนี้
อ่าแบบผู้เฒ่าไหน้ำ
แม่นครับ
ปูศาสตร์หาศาสตร์ถือศาสตร์มามาไหมมาหาอุงอิงติดตามมาอุงอิงแล้วก็ไหน้ำตัวเนี้ยบรรยากาศแบบนี้โบเคยเจอไหม
แม่น แม่นครับ ไม่เคยเจอแล้วเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กเด็กน้อยธรรมดาผู้หนึ่งเนาะที่ก้าวมาจากอยู่ไร่อยู่นาธรรมดาเขามาอยู่วงหมอลำแล้วเวลาที่โบมาเวลาอ้ายอ้ายประกาศหน้าเวทีสิบหกปีแม่นผู้ใดครับพี่น้องฟังซุมื้อเด้โบจะมายืนฟังหน้าลำโพงซุมื้อเลยถ่ายคลิปแม่นคนสิบ่มาเบิ่งโบสิไปถ่ายอยู่มุมเก่าว่ามักเวลาพ่อกับแม่อุ๋งอิ๋งไปยืนถ่ายอยู่หน้าอยู่ข้างลำโพง
เออ อ๋อ
มันเป็นความภูมิใจเจ้าของมักภาพแบบนั้นครับมันเป็นอิหยังใน
อ่าอ่าเป็นความภูมิใจของครอบครัวของพ่อของแม่
แม่น แม่นครับแล้วเฮ็ดให้เจ้าของมีแรงผลักดันพร้อมคนหน้าฮ้านก็สิตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งมันย้ำซ้ำใดก็สิเป็นคำว่าอุ๋งอิ๋ง
อ่า
แฮ่งภูมิใจนำน้องกว่าเก่าอีกครับหลังเวทีหน้าเวทีจั่งซี้
ครับ
สวีรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ปาดบ่ได้พ่อ
กว่า
บ่ได้อุ๋งอิงเป็นจังไหนอุ๋งอิงมาในสองเดือนแล้วพ่อกานต์ชัยอุ๋งอิงมีผลต่อชีวิตพ่อกานต์ชัยจังไหนในวินาทีนี้
ครับ ในวินาทีนี้บอกได้เลยว่า บวกขึ้นมาเลย บวก บวกขึ้นมาเลยครับ
อ่า
สังเกตเบิ่งง่ายๆ ตอนอุ๋งอิ๋งบ่ทันมา เก้าหมื่น กว่าคนติดตาม
อ่า
ตอนนี้ สองแสนเอ็ด ครับ
เมเท่านึงเลย
มันเท่าหนึ่งเลยครับ เพราะว่าแต่ละมื้อนี่ต้องรอคอยนางเข้ามาวง ทุกคน ซองพ่อบอกพ่อแม่ อุ๋งอิ๋งเข้ามายัง อุ๋งอิ๋งเข้ามายัง คือถ้าอุ๋งอิ๋งมาอยู่มัน มันคือมันขาดอิหยังไปจักอย่าง คือมันขาด มันขาดความสดชื่น มันขาดความม่วน ความ ความธรรมชาติของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สุดยอดอีหลี มันเว้า มันเว้าบ่ได้ มันต้อง มันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง แล้วก็ ไม่ ไม่จกตาความดัง ความดังนี่ไม่จกตาแน่นอน สังเกตหน้าเวที ขนาดเช็ค เช็คซาวด์ซื่อๆ คน คนมาหุ่มมัน เคยเห็นแต่เขาย่างนำอ่ำพัชราหรือว่าดังๆ แบบเดียวกัน
อ่าอ่า
อ่าความรู้สึกแบบเดียวกันเลย
โอ
ดังไม่จกตา
้
บ่ได้จ้างพร้อมบ่ได้จ้างให้มาดังพร้อม
อ่า
เออบางคนว่าโอ้ยโน่นนี่นั่นอยากให้พี่น้อง
เห็นใช่ไหมเห็นคนที่แบบว่าโพสต์ลบๆโพสต์อ่ะแบบ
อ่า เห็น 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 ครับ
อ่า
คือเขาบ่ได้มาสัมผัสตรงเนี้ยเขาบ่ฮู้ต้องมาสัมผัสพี่น้องต้องมาบ่แม่นว่าเอา
ผู้เฒ่าถือศาสตร์บางแต่หาโมงแรงมาที
บ่บ่
เหตุการณ์นี้ปรากฏการณ์นี้
แม่นโอ้ยเว้าแล้วขนลุกเห็นบ่
บ่เคยเกิดขึ้นกับสาวน้อย
ไม่ไม่เกิดขึ้นไม่ไม่เคยเกิดขึ้น แล้ว เอฟ ซี นางน่ะ มีแต่แบบว่า ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเด็กน้อยมีหมด
อ่า
วัยรุ่นก็มีแหม
อ่า
คือมัน
อ่า
คือขวัญใจว่าง่ายว่าขวัญใจ
อ้าวอ้าว เล่นไฮโลวะนี่
ฮะ
เล่นไฮโลวะ
หัวลืมลืมโอ้มันแม่น
ไฮโลก็ที่เล่นผู้เดียว ไม่เห็นหยังก็เลยนี่
สองสามสี่ห้าหก เจ็ด ขายเสีย
โอ้โอ้ โอ้หมายถึงว่าเงินขายเสีย
แปด เออเก้า
แต่แต่เฮ็ดเพลงมาบ่เคยมีผู้ใดได้หลายปานนี้ ทุบสถิติ แล้วก็ค่ายใหญ่ๆนี่บางค่ายอย่างนี้บ่ได้เลย ถือว่าแบบว่า วินาทีนี้ ต้องยอมเพิ่นอีหลีดวงโชคชะตาวาสนาพอแหลมมองว่าจะในเนี่ยเกิดจากเอียงเพราะอะไรทำไมอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนี่หรือหอบฟ้าบ้านอาหารนี่จะได้มาถึงจุดนี้
เอ๊ะ
เอาสันมันเพลงบ่คุณภาพ หรือเขาบ่คุณภาพเขาที่มาได้จังไดบ่เนี่ย
ห้า หก
มันมาด้วยคุณภาพพร้อมบ่หรือจังไดแบบใด
เจ็ด แปดเก้า
มุมมองใหญ่แหลมบ่แม่นอยู่ซื่อมันแท่งกันมานี่อยู่ซื่อมันพี่แรงกันมาคือน้อยนี่มันก็บ่แม่นเด้
สิบ
โอ้
เอา มันไม่มีเสียมันติดติดหรือไฟ มันมีแต่อ้อย
อ่า อ่า
แม่นบ่ท่าน มันก็ต้องมี
<coughs> หมายความว่าจังได
เอามัน มันใหม่ได้มันค่อยใหม่ ถ้าไม่สดนี่มันใหม่บ่ใหม่บ่เอาน้ำมันกัดใส่
อ่าอ่า
อันนี้คือ
แบบไหนด้วยด้วยแบบไหน
คือมันมีเสียมันมีเสีย
เออคำว่ามีเสียนี่อธิบายชัดเจนอธิบายชัดเจนนี่คำว่ามีเสียแบบไหน
มันมีเสียเพิง มันมีเสียเพิง เอามีเสียเพิงดังแน่นอนมันก็ติด
แบบไหนวะ
เขามีคือมีทุน
มีทุนของผู้ใดทุน
เขามีทุน
ทุนของวงนี่บ่
ทุนของมันน่ะแหละทุนของเขาเองน่ะแหละ
โอ้ทุนขององค์หญิงอ่า
เออทุนของเขาเอง
อ่า
จะว่าแต่งขึ้นมา
มันโลกโซเชียลดิหรือจะไหนมันไม่ไปเร็วมาเร็วบ่มัน
โซเชียลโซเชียล
เออคิดว่าเขาจะกินอีกโดนบ่
บ่รุน
คิดว่าเขาจะดังอีกโดนบ่เอาก็ใหญ่แหลมว่า
บ่อีกเกินเดือน
อ๋อ
มึงสิเสียของพ่อบ่
อ่า อ่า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 
บ่อีกเกินเดือนมิดจริงๆ
อ่าอ่า เพราะอย่างคือมิดเอาอันนี้มุมมองใหญ่แหลมเนี่ยพี่น้องความคิดเห็นส่วนตัวเด้
ฮะ คือความจืด
อ่าอ่า
ความจืดชืดความ เบิ่งดูฟังดู
อ่า
ความเบียก็เกิดขึ้นความแจ้งก็เกิดขึ้นเสียความบ่รถ
อ๋ออันนี้มันเป็นกินมันปลากระดีได้น้ำมึงสิบ่
มันเป็นธรรมศาสตร์ มันเป็นธรรมศาสตร์
ถ้าไม่ใช่ของโลกโซเชียล
เป็นธรรมศาสตร์
มาใหม่ๆแล้วก็ไป
เอา
แล้วก็ไปอย่างที่ว่าแบบ
ตะกี้ตะกี้ยายแหลมปั่นหอมขมเหมาตัว พ่อสิ พ่อสิว่าจานมั้งเด้อ ห้าสิบห้าสิบ
อาชีพอาชีพเนาะ
ไม่ถึง
อ่าอ่า
ตัวแบบบ่เทบ่ถึง
อ่า
บ่ขาดคือซุมนี่
อ่า
แต่มึงมันสิสิแม่นความพ่อบ่
อันนี้ความคิดเห็นของยายแหลมเลยครับน้ำประตูป่ะ
แม่นครับ ตอนนี้ตอนนี้นะ
เปิดอยู่บนนี่นะ
แม่นครับ
เปิด
ประตูครับ
เอาเจ้าคือบ่ไปไทยเจ้ามาหยังคือบ่ไปไทยไรสด
กลับมาเจ้าภาพมา
โอ้เดี๋ยวโอเคครับ ซ่ายายแหลมบ่ได้พี่น้องบ่ซ่าได้อย่างบางครั้งอันนี้คือคลิปของยายแหลมส่วนตัว
อ่าอ่า
ขณะอุ๋งอิงมาหนึ่งวันถึงล้านห้าแสนวิวเจ้ามองไม่แค่เว้ยแสนสองแสนหนึ่งเนาะ เจ้ามองไว้สองสามแสนหนึ่ง
บ่แม่น พ่อก็ว่าเปลี่ยนใส่ล้านเด้อล่ะ
แล้วแหละเว้ยเราจะได้ขึ้นมาฮอดล้านห้าแสนหมู่เนาะ
มื้อเดียวนั่นน่ะ
เอ้ยมือเดียวหมดแล้วล้านเจ็ดแสนหมดแล้ว
ได้ล้านเดียว ได้ล้านเดียว
ล้านเจ็ดแสนหมดแล้วเดี๋ยวขอคุยกับเจ้าภาพก่อนเอ้ย